ฟังดูจากข่าวครับ
รู้สึกอย่างไรคะ
ไม่ได้รู้สึกอะไร แหมเดี๋ยวก็ไปเขียนอะไร
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบที่เขากล่าวหาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ตอบยังไงอ่ะ
คือ
คำว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษ
ใช่เหมือนลักษณะที่ว่าอยู่ในช่วงที่รัฐบาล
แปลว่าอะไรอ่ะ แล้ว
กำลังมีปัญหากลับมาถอนออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รักษาข้อตกลงนี่ <laughs> อย่างนั้นเขาเรียกอะไร
อืม
<laughs> ผมไม่ได้ผมอยู่เฉยๆนะ ใช่ไหม ข้อตกลงคืออะไรอ่ะ ข้อตกลงคือผม กำกับดูแลมหาดไทยแรงงานอวศึกษา
คือการประกาศของคุณทักษิณเมื่อคืนนี้บอกว่า วันข้างหน้าถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลก็จะใช้ทีมเดิมเหมือนกับว่าจะไม่เอาภูมิใจไทยตรงนี้เนี่ยภูมิใจไทย
ไม่เห็นแปลกเลยถ้าเอาสิแปลก
อืม
ใช่ไหม
ทีนี้ในส่วนของ
ท่านก็พูดถูกของท่านอยู่แล้ว
ภูมิใจไทยถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกในโอกาสข้างหน้านี้แล้วภูมิใจไทยจะมีจุดยืนตรงนี้
ก็คำตอบอยู่ในคำพูดของ
ไว้ยังไงคะ
ท่านนายกทักษิณอยู่แล้วนี่ ต้องไปถามท่านไม่ใช่ถามผม
เมื่อกี้ที่ย้อนว่าคนที่อาจจะดูเหมือนแบบว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษอาจจะเป็นคนอื่นใช่ไหมคะ
อย่าไปเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้มาแล้วก็ผมว่าวันนี้ ประเทศไทยควรจะต้องหาวิธีทุกวิถีทางที่ทำให้เกิดความสามัคคีเกิด unity เนาะ เรามี ปัญหากับ ประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะคนไทยก็ควรจะต้องรักกันเองเป็นหนึ่งเดียวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
มองปฏิกิริยาคุณทักษิณยังไงกับการเดินสายพยายามเดินสายหาเวทีพูดตรงนี้
ผม คืออย่างที่บอกก็ต้องไปถามท่านนะ เหตุผล การกระทำอะไรต่างๆของแต่ละคนก็ คนระดับนี้ท่านก็ต้องมีเหตุผลของท่านเองผมจะไป คาดเดาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
การออกเวทีแบบนี้จะทำให้ทุกคนมองหรือว่าคิดถึงท่านนายกแพทองธารน้อยลงไหมครับ แล้วแบบมามองว่าตัวท่านทักษิณกำลังแบบแสดงบทบาทมากจนเกินไป
No comment ผมก็ยังคิดถึงท่านอยู่นะ
ได้คุยกันหลังจากนั้นบ้าง
ไม่ได้คุย คนละบทบาทกัน
น้อยใจอะไรไหมครับ เพราะว่าพอเราออกมาท่านก็แบบถล่มเราอย่างเดียวเลยครับ
หัวไม่ได้ล้านนะหน่อยจะไปน้อยใจได้ยังไง
มันจะโดนถล่มเยอะเลยค่ะ
แต่ ยังไง
ผมยังเต็มหัวอยู่
ใน แต่ในยังไงในทางการเมืองนี้จะใช้คำว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบยังใช้ได้ใช่ไหมคะ
มันได้ในทุกบริบทนะครับ บางทีก็ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร บางทีก็ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ บางทีก็พูดอย่างคิดอย่างทำอย่างมันแล้วแต่ใครจะ บัญญัติมาใช้ แต่ของพรรคภูมิใจไทยเราแน่นอน
แล้ว
นะพูดแล้วทำอย่างเดียว
แล้วเขาผิดสัญญารอบเนี้ยแล้วรอบหน้าสมมติเลือกตั้งมามีโอกาสจะกล้าไปร่วมรัฐบาลกับเขาอีกรอบไหมครับ
ทำไมต้องกล้าคราวที่แล้วผมก็ไม่ได้ไปร่วมรัฐบาลนะคราวที่แล้วเขาเชิญนะครับเนี่ยผู้สื่อข่าวถามมาเนี่ยผมเสียหายนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ขอคำขอ
คราวที่แล้ว พรรคภูมิใจไทยถูกเชิญ จำได้ไหม
คือตอนเนี้ยไม่
ช็อกมิ้นท์น่ะให้ไปกินช็อกมิ้นท์น่ะ
คือตอนเนี้ยไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีไหน
คนที่เชิญก็ บอกว่าเชิญไปด้วยเงื่อนไขแบบนี้แบบนี้แบบนี้
คือตอนนี้ไม่ว่าจะไปเวทีไหนเนี่ยคุณทักษิณก็จะพูดลักษณะเหน็บมาทางที่พรรคภูมิใจไทยตรงนี้ค่ะแม้กระทั่งคราวที่แล้วนี่อาจจะเป็นข่าวไปแล้วก็คือบอกว่าลูกชายไปต่างประเทศประกาศเลยว่าคุณพ่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนช่วงเดือนสิงหาคมนี้กันยายนนี้อะไร
คนนั้นไม่ใช่ลูกผมถ้ามันพูดจริงๆไม่ใช่ลูกผมไม่มีวันพูดนะครับ
ทำไมเขาถึงพูดถึงคุณอนุทินบ่อยจัง
ไม่รู้ลูกใคร
คุณทักษิณทำไมพูดถึงคุณอนุทินบ่อยจังคิดว่าเขาคิดถึงหรือเปล่า
<laughs> เอานะอย่าไปพูดเล่นพูดล้อท่านเป็นผู้ใหญ่ นะก็เราก็ทำหน้าที่ของเราวันนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ แต่ประเทศต้องเดินหน้าต่อไปได้ สมัยที่ ผมอยู่ใน รัฐบาลผมก็ไม่เคยออกมาพูด เหน็บแนมฝ่ายตรงข้ามฝ่ายค้าน หรือว่าไปหาวิธีการใดๆที่จะมากลั่นแกล้งหรือว่า ทำให้เกิด ความ แตกแยกกันแม้แต่น้อย ผมก็คิดว่าผมก็ได้ทำหน้าที่ของผม อย่างเงี้ยเขาเรียกสุภาพบุรุษเจน t เทิลแมน
จะมีอะไรฝากถึงคุณทักษิณไหมคะ เพราะว่าใกล้จะวันเกิดแล้วจะมีอะไรฝากถึงคุณทักษิณไหมคะ
อ๋อผมก็ เขาเรียกอะไร ในความที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชาผมก็ยังเหมือนเดิมครับนะครับ
เรื่อง 152
แค่เนี้ย ฝากแค่เนี้ย
ดัดก่อน
152นี่สรุปยังคะ
152
นะ
มี คณะที่ไปคุยได้รายงานเรื่องเปิด152แล้ว
ก็แถลงแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะยังค่ะยัง
ไม่มียังไม่มีทาง
เมื่อวานแถลงที่พรรคเราไง
อ่ะหมายถึงว่าที่ไปคุยกับทางพรรคประชาชนนะคะทางกลุ่มที่ไปคุยนะ
วันนี้ ยังไม่ตรวจสอบเดี๋ยวจะสอบถาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะโอเคครับ